ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่าน กริดไฮอินเวอร์เตอร์รุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ กับ ไมโครกริดไฮอินเวอร์เตอร์ตัวนี้รุ่น สามร้อย วัตต์เนาะ เอ่อ น่าจะ เรียกรุ่น สองร้อยแปดสิบ วัตต์ Output Power Output Power สองร้อยแปดสิบ วัตต์ Input สามร้อย วัตต์ เป็นรุ่น สามร้อย วัตต์นะฮะ ไมโครกริดสามร้อย วัตต์ กับกริดไฮหนึ่งพันสามร้อย วัตต์ สองตัวนี้เป็นของลูกค้าจากกทม เป็นลูกค้าของลูกค้าเก่านะครับ เคยส่งมาซ่อม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเคยส่งไมโครกริดมาซ่อม แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้ลูกค้าก็บอกว่า ซื้อมาใช้งานได้แป๊บเดียว ก็มีอาการ error ไม่ run นะฮะ ใช้ได้แป๊บเดียว ส่วนตัวนี้มีอาการเปิดไม่ติด ตัวนี้ผมทำการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ว มีการช็อตอยู่ทางฝั่ง converter นะครับ converter ดี ซี to ดี ซี converter น่าจะช็อตนะ MOSFET น่าจะช็อตนะครับ ทีนี้ลูกค้า อันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องแจ้งอยู่บ่อยๆว่า เวลาลูกค้าส่งมาซ่อม กล่องที่ใส่เนี่ยต้องต้องใหญ่นิดนึงนะครับ ใหญ่นิดนึงเพื่อที่เวลาเราแพ็คตัว พัสดุเนี่ยแพ็คตัวกริดไฮเนี่ยมันจะได้ใส่ พวก ซับกันกระแทกได้ได้เยอะหน่อยนึง อย่างกรณีของลูกค้าท่านเนี้ยกล่องมันพอดีเกินไป นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ตัวซับกันกระแทกแต่ว่าไอ้ด้านเนี้ย เวลาขนส่งโยนมันจะมีการกระแทกเนี่ยทำให้ตัว กริดไฮได้รับความเสียหาย นะครับ ในกรณีของตัวนี้ก็ ไอตัวขั้วมันงอเข้าไปนะเพจมันงอ ก็โดนตรงนี้โดนกระแทกเวลาขนส่งโยนนะครับ เวลาเราแพ็คก็ให้กล่องที่มันมีขนาดใหญ่กว่าตัว กริดไฮนิดนึง นะ ตรงช่วงนี้เราจะเอาได้เอาพวกฟองน้ำด้วยอะไรใส่ซับกันกระแทกได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ดำเนินการตัวไมโครกริดตัวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแกะตรวจเช็คก่อนว่า มัน เสียหายตรงไหนอาการ error ไม่ run อันนี้ผมยังไม่ได้ ทดลอง ตรวจเช็คเบื้องต้นนะ เดี๋ยวลองแกะดูก่อนว่าฟิวส์มันขาดหรือเปล่านะครับ ตัวไมโครกริดตัวนี้นะครับ ผมแกะ ออกมาดูแล้ว ปรากฏว่าฟิวส์มันไม่ขาดนะครับ ผมก็เลยลองจ่ายไฟเข้าทดลอง run เครื่องดูนะ ปรากฏว่าเครื่องสามารถทำงานได้เนาะ นี่ครับ สามารถ run ได้ ผลิตไฟออกมา น่าจะปกตินะฮะ ตอนนี้ limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ แรงดันมันตกเหลือยี่สิบโวลต์มันได้อยู่ประมาณห้า ห้าสิบเอ็ดวัตต์เนาะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองให้มันรันใหม่อีกทีหนึ่งดูว่าได้วัตต์สูงสุดเท่าไหร่ตัวเครื่องสามารถรันได้นะครับลูกค้าบอกเครื่องรันได้แป๊บเดียวแล้วก็ไม่รัน จะดูกำลังวัตต์ได้สูงสุดอ่ะประมาณร้อยวัตต์ก็ถือว่าปกตินะฮะประมาณหนึ่งร้อยวัตต์ เพราะว่ากระแสผม limit ไว้อยู่ที่สามแอมป์ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเครื่องไม่มีปัญหาเลยเนาะ สำหรับตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าลูกค้าทดสอบยังไง ลูกค้าบอกใช้งานได้แค่แป๊บเดียวเอง ตัวเครื่องมีอาการ อ่า error ไฟแดงไม่ run เนาะลูกค้าต้องไปลองใหม่นะอันนี้ผมตรวจเช็คดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติอันนี้ลูกค้าต่อสายไฟเข้ามาเนาะ ก็ไม่ได้หลวมอะไร ไม่รู้ว่าลูกค้าไปเสียบปลั๊กที่มันมันหลวมหรือเปล่านะปลั๊กสามตาอะไรเงี้ยลองต้องลองไปเช็คดูอีกทีนะ นะครับตัวเครื่องทำงานได้ปกติ ผลิตไฟปกติ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวประกอบคืนสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมา ถอดตัวนี้เพื่อ ทำการตรวจซ่อม นะครับ ครับตัว หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ตัวนี้เคยผ่านการถอด น่าน่าจะผ่านการถอดซ่อมมาแล้วนะครับ ตัว อุปกรณ์มาไม่ครบนะฮะเหล็กประกับ MOSFET มันหายไปสองอันนะครับ แล้วก็ น็อตขาดคา น็อตขาดคาสองสองตัวเลยนะ เห็นไหมฮะ ขาดอันนี้ก็ขาดคา นะครับตัวเครื่องเคยผ่านการถอดมาแล้วเนาะ อ่าก็ฝั่งนี้ก็เคยผ่านการถอดมาแล้ว อ่าเห็นไหมฮะแผ่นประกับ MOSFET ใส่ผิดทางนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าถอดหรือเอาไปให้ช่างที่ไหนทำเนาะ แล้วก็ตัว อ่า sink converter นะครับไม่เข้าอยู่ในล็อกนะ เคยเปลี่ยน C มาแล้วนี่นะฮะตัวเก็บประจุ น่าจะเคยเปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง converter มาแล้วด้วยคาดว่านะ ไม่รู้ว่าเป็นล็อตใหม่หรือเปล่านะครับสำหรับ grid tie ตัวนี้ ก็ ถ้าเป็น grid tie ล็อตล็อตใหม่ที่มันมีปัญหาภาค converter พังง่ายนะครับ ก็คือซ่อมได้แต่ว่าจะไม่มีประกันเนาะ ซ่อมได้แต่ไม่มีประกันนะฮะ ถ้าซ่อมกลับไปแล้วลูกค้าเอากลับไปใช้งานได้วันเดียวพังก็ถ้าจะซ่อมอีกก็ต้อง ต้องเสียค่าซ่อมอีกนะครับเพราะว่ามันเป็น grid tie ที่ ถ้ามันเป็นล็อตที่มีปัญหาเนี่ยภาค converter มันจะ พังแบบไม่มีสาเหตุนะพังแบบง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวต้องแกะออกมาดูก่อนนะว่า มันเป็นล็อตใหม่หรือเปล่า หม้อแปลงลูกนี้ออกเหลืองๆเหมือนหม้ออหม้อแปลงไหม้ด้วยครับ แบบนี้อาจจะซ่อมไม่ได้เนาะหม้อแปลงไหม้อ่ะ หม้อแปลงไหม้เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมแกะดูก่อนถ้ามันเป็นล็อตใหม่ ก็ก็คงไม่ต้องซ่อมเพราะว่ามีหม้อแปลงไหม้หนึ่งลูกนะครับ หม้อแปลงช็อตจนไหม้เลยอ่ะให้เห็นชัดๆเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นล็อตใหม่ซ่อมไปก็เดี๋ยวก็พังอีก แล้ว มีหม้อแปลงไหม้หนึ่งลูกอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ ซ่อมไปก็ อาจจะไม่ไม่คุ้มใช้งานไม่คุ้มเดี๋ยวก็พังอีก เดี๋ยวผมทำการแกะดูก่อน แกะ ตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็ค MOSFET ก่อน ก็ถอดตัวบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้ว่าฝีมือลูกค้าเองหรือว่าเอาไปให้ช่างที่ไหนทำเนาะ งาน ค่อนข้างไม่ค่อยเรียบร้อย ส่วนตัวกิจไทมันเป็นล็อตใหม่นะครับก็ เดี๋ยวดูจะให้ดูเบอร์ MOSFET ถ้าเป็นเบอร์เนี้ย เอฟ บี มองไม่เห็นอีก เอฟ บี สามสามศูนย์เจ็ด แซด เนี่ยมันจะเป็นกิจไทที่เป็นล็อตใหม่นะครับ ตัวนี้บางตัวนะไม่ไม่ได้เป็นทุกตัวนะเพราะว่าเท่าที่ซ่อมมาเนี่ยบางตัวลูกค้าซื้อมาใช้งานเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะก็ใช้ได้ปกติ ไม่ภาค converter ไม่มีปัญหา แต่บางตัว ลูกค้าบางท่านซื้อมาใช้ได้วันเดียวพังนะครับใช้ได้อาทิตย์เดียวพัง มีปัญหาที่ภาค converter ก็ แล้วแต่ว่า ผมไม่มั่นใจว่ามาล็อตหลังๆนี่เขาได้ทำการแก้ไขหรือยังในเกี่ยวกับกับภาค converter นะครับ ส่วนตัวเนี้ย มันหม้อแปลงมันไหม้เนาะ แล้วก็มันมีน็อตขาดเนี่ย น็อตขาด ตัวนี้ก็ขาดที่ตอนผมถอดออกนะเพราะว่า อ่ามันมันขันไม่ออกนะครับ ขาดน็อตขาดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะน็อตขาดคา แล้วก็อุปกรณ์ไม่ครบ แล้วบวกกับ เป็นกิจไฮล็อตใหม่แถมหม้อแปลงไหม้ด้วยหนึ่งลูกนะ หม้อแปลงไหม้ด้วย ก็ประเมินแล้ว อ่า น่าจะซ่อมไม่คุ้ม นะครับซ่อมไป เอาไปใช้งานได้ไม่นานก็น่าจะพังอีกหรืออาจจะเอาไปใช้แค่วันเดียวก็พังอีก นะครับก็ ประเมินแล้วผมประเมินแล้ว ไม่ซ่อมดีกว่านะครับไม่ซ่อมจะดีกว่า ก็แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไล่ตรวจเช็ค อ่าประเมินดูอีกทีแล้วกันเหมือน MOSFET มันจะไม่ช็อตนะแต่ว่าจุดเนี้ย อ่ามีการบัดกรีเหมือนขามันช็อตกัน เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวผมเช็คดูก่อนเพราะบัตรกีมาไม่เรียบร้อยเลยเหมือนว่าขาขาตะกั่วมันช็อตถึงกันเนี่ยขาขาของ MOSFET เนี่ย นะครับ เหมือนเหมือนว่า MOSFET มันไม่ช็อตเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนว่า โอเคจะซ่อมหรือไม่ซ่อมดีนะครับ ครับตัว หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดแล้วมันมี MOSFET ช็อตด้วยนะครับมี MOSFET ช็อตด้วย ก็ประเมินแล้วไม่คุ้มนะฮะซ่อมไม่คุ้มผมเลยไม่ซ่อมนะครับสำหรับตัวนี้ นะ เพราะว่ามันอุ อ่าหม้อแปลงไหม้ MOSFET ช็อตนะครับ อุปกรณ์ไม่ครบ แล้วก็เป็นบวกกับว่ามันเป็นล็อตใหม่ด้วย ซ่อมไปแล้ว เอากลับไปใช้งานพังอีก เสียค่าซ่อม ไม่คุ้มนะฮะก็เลยไม่ซ่อมนะตัวนี้ส่วนตัวนี้ไม่เสียนะครับเครื่องทำงานปกติเดี๋ยวทดลองให้ดูอีกทีหนึ่ง อัดกระแสเข้าไปที่สิบแอมป์ นี่นะครับ รันแล้ว ดูว่ามันจะได้สูงสุดเท่าไหร่เนาะอันนี้ผมปรับกระแสไว้ที่สิบแอมป์สเปคมันประมาณสามร้อยนะฮะ ทำงานได้อยู่ที่สามร้อยยี่สิบวัตต์นะครับอันนี้คือสุดของเขาแล้วอยู่ประมาณนี้ เออเกินสเปคด้วยเนาะสเปคสเปคก็จริงๆสเปคสองร้อยเก้าสิบได้สองร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะสเปคสองร้อยแปดสิบเนี่ยทำงานอยู่ที่สามร้อยยี่สิบวัตต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลดกำลังลง ก็ สรุปนะฮะตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการ error ไม่รันตรวจเช็คแล้วตัวเครื่องไม่มีปัญหาใดๆ ทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ส่วนตัวนี้อาการเปิดไม่ติด นะตรวจเช็คแล้ว MOSFET converter ช็อตหม้อแปลงไหม้หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ไม่ครบ แล้วก็มันเป็นล็อตใหม่ที่ converter มีปัญหาก็เลย ประเมินแล้วไม่คุ้มก็เลยไม่ซ่อมนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิป หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ